คลิปนี้เอาภาพบรรยากาศอัปเดตงานก่อสร้างขยายถนนสี่เลนบึงกาฬศรีวิไลมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกรอบหนึ่งครับท่านผู้ชม คลิปอีกคลิปหนึ่งเสียงไม่ค่อยดีบ่าวสำหรับก็เลยอัด บันทึก อีกเป็นอีกคลิปที่สองเลยครับท่านผู้ชมเสียงจะได้สวยๆงามๆฟังเพราะๆหน่อยนะครับคลิปที่แล้ว เสียงไม่ค่อยได้ยินนะครับก็เลยเอาบันทึกเป็น คลิปที่สองมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ครับนี้คลิปนี้ก็ตามงาน ก่อสร้างขยายถนนสี่เลนไปศรีวิไลเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมก็หลายเดือนมาแล้วนะครับที่ บ่าวสมบัติได้ผ่านมาแถบนี้ มากลับมาแถบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสองข้างทาง บัดนี้นะครับได้ลงยางไปแล้วก็มีเป็นบางส่วนนะครับท่านผู้ชมทางด้านทางขวานี้แหละนะครับ ลาดยางไปสำรองไว้ก่อนนะครับเพื่อว่า เผื่อว่า อาจจะได้ไอ้ให้รถได้วิ่งไปวิ่งมานะครับเพราะว่าถนนตรงนี้ถนนตรง เนี่ยตรงที่บ่าวสมบัติกำลังขับรถอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมเขาก็จะรื้อออกนะครับ เพื่อทำใหม่นั่นนะครับท่านผู้ชม จะมีเกาะกลางถนนแล้วก็มีไฟด้วยนะครับสำหรับตรงนี้จะเป็นบ้านทองสายครับท่านผู้ชมครับ บ้านทองสายจะมีเกาะกลางถนนแล้วก็มีไฟด้วยนะครับโอ้คงสวยงามมากนะครับถ้าออกมานี่นะครับ เอา คลิปบรรยากาศงานขยายถนนสี่เลนมาฝากแฟนคลับได้ชมกันนะครับบ่าวสมบัติก็ติดตามมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับขอมาอยากให้บ่าวสมบัติมาถ่ายคลิป ขยายถนนสี่เลนไปบึงกาฬศรีวิไลมา สงกรานต์ตอนนั้นแล้วแต่ว่าบ่าวสมบัติไม่ได้ผ่านมาแบบนี้ ก็เลยช้าไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่า ก็ไม่ไม่เลยสงกรานต์มามากแล้วก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็งานก็ไปได้ไกลแล้วละครับท่านผู้ชมสองข้างทางนี้ดูแล้วบาง บางตอนบางที่ก็ลาดยางไปนะครับยังไงก็ต้องลาดยางให้หมดนะครับสำรองไว้นะครับสิบกว่ากิโลสิบหกสิบเจ็ดกิโล ต้อง ลาดยางที่ทำถนนขึ้นมาใหม่นะตรงกลางก็ต้อง เพราะว่าตรงกลางก็จะรื้อนะครับรื้อถนนลาดยางที่ มองเห็นอยู่นี่นะครับท่านผู้ชมรื้อแล้วก็ทำใหม่ทั้งหมดเลย บ่าวสมบัติได้ดูแล้วนะครับความกว้างของถนนจากยี่สิบ เมตรมาบาทนี้เป็นสี่สิบเมตรเลยครับท่านผู้ชมครับทาง ฝั่งด้านตะวันออกมาทางด้านตะวันตกวัดความยาวความกว้างแล้วสี่สิบเมตรเลยครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเลยว่าต้องสายมาหน่อยครับท่านผู้ชมก็ โอเคแล้วครับถนนสอง ฝากฝั่งนะครับ ทีนี้ต่อไปก็จะเหลือแต่ว่ารื้อถนนดำออก นะครับเพื่อที่จะทำให้มันเป็นแนวเดียวกันหมดเลยนะครับพี่น้อง โอ้ถ้าออกมานี่ก็คงสวยงามมากๆเลยนะครับ เกาะกลางไฟเกาะกลางถนนจากทางสายมาถึงกำแพงเพชรนี่คงจะยาวเลย ตรงหน้า โรงงานยางก็คงจะยาวไปจนถึงโน่นนะครับถึง กำแพงเพชรเลยนะครับ แต่ตรงห้วยขึ้นไปทางโน้นก็คงไม่มีนะครับเพราะว่าไม่มีบ้านคนตรงนี้ก็ทำทำเฉพาะตรงที่มีบ้านคนมีเป็นเขตชุมชนนะครับแต่ที่เกาะกลางถนนแล้วก็มีไฟนี้นะครับคุณผู้ชม บรรยากาศล่าสุดนะครับพี่น้องครับมาฝากท่านผู้ชมให้ดูได้ชมกันนะครับ งานถนนขยายถนนสี่เลน บึงกาฬศรีวิไลศรีวิไลบึงกาฬนี่นะครับท่านผู้ชม ระยะทางจากบึงกาฬไปศรีวิไลก็ ยี่สิบเจ็ดกิโลครับท่านผู้ชมนะ แต่ทำจริงๆก็ประมาณสิบกว่ากิโลสิบเจ็ดกิโลทำมาแล้วสิบกิโลประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เหลืออีก สิบกว่ากิโลก็เสร็จแล้วครับทีนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วจากศรีวิไลไปบึงกาฬทีนี้ก็ สะดวกสบายจะไปกลางคืนก็สะดวกสบายนะครับ ไฟก็คงจะไม่มีเฉพาะเนินกกบกมาพอถึงกำแพงเพชรก็ยาวเลยครับจนถึง อ่า บึงกาฬเลยนะครับมีเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นตอนนะครับ ทีนี้ความเจริญรุ่งเรืองก็เข้ามาสู่จังหวัดบึงกาฬและก็อำเภอศรีวิไลโอ้นะครับเพราะว่าเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์นะครับนำผู้คนไปชม สะพานไทยลาวแห่งที่ห้าแล้วก็นำคนไป โน่นนะครับข้ามไปเที่ยวเมืองลาวด้วย ใครมีตังก็ไปเที่ยวดารังได้เลยนะครับท่านผู้ชมจาก บึงกาฬไปดารังก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเองร้อยร้อยกิโลครับท่านผู้ชม ใกล้กว่าไป หนองคายด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะเป็นภูเขานะครับเป็นเทือกเขา สลับซับซ้อน ฝั่งประเทศลาวกับประเทศเวียดนามนะ ไม่เหมือนกับบ้านเราไปอุดรหรือว่าเราไปหนองคายมันมีภูเขากั้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับลองภาพบรรยากาศทีนี้ก็จะเลย กำแพงเพชรมาหน่อยนะครับจะลงไปเนินขึ้นเนินโกบกแล้วครับท่านผู้ชม ขึ้นเนินกกบกครับท่านผู้ชม ขึ้นเนินกกบกข้างทางนี้ก็จะเป็นแท่งบารีเออร์พลาสติกกันนะครับปิดกั้นอ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสะพานนะครับสะพานปิดกั้นสะพานเอาไว้ของเขาทำเสร็จกันหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม บ่าวสมบัติดูแล้วสะพานทำเสร็จหมดแล้วนะแต่ที่มีรั้วสะพานก็ยังมีอยู่เฉยๆนะครับแต่ว่าเขาทำตัวสะพานแท้เขาทำเสร็จหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นไปเนินกกบกนะครับฝั่งด้าน ฝั่งด้านด้านที่ตะวันออกของ ถนนก็จะมี โรงงานปูน ของหอจก หจกอะไรจำไม่ได้แล้ว คน คนบ้านเราเนี่ยนะครับคนบึงกาฬเรานะครับ นะครับ ต่อไปก็ ฝั่งทางนี้ก็ไม่มีแล้วครับท่านผู้ชมกกบกใหญ่หายไปแล้วนะครับเป็นเนินกกบกเป็นตำนานไปแล้วเนินกกบกนะครับท่านผู้ชม สอง สองข้างทางก็โอเคแล้วนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็ขึ้น เป็นไหลทางได้ เป็นที่เป็นทางเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะลาดยางหรือตัวเก่าออกก็ลาดยางหมดเลยนะครับท่านผู้ชม แต่ก็คงจะใช้เวลานานนะครับ ยังไงก็บ่าวสมบัติก็จะอัปเดต ไปเรื่อยๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับจนสุดท้าย จนสุดท้ายก็จะมีเกาะกลางถนนนะครับ มีเสาไฟกลางถนน อันนี้คือ จุดสุดท้ายของโครงการนะครับท่านผู้ชม ก็ยังมีคลิปต่อจากศิวิไลไปพรเจริญอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้บ่าวสมบัติจะเอามา วันต่อไปนะครับวันต่อไปบ่าวสมบัติจะเอามา โพสต์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับถนนขยายถนนสี่เลนเหมือนกันครับท่านผู้ชมฝั่งทางโน้นก็ไปได้พอๆกับฝั่งทางนี้นะครับ แต่ก็ไปยังไปไม่ถึงพรเจริญนะครับไปได้ครึ่งๆกลางๆ ปีหน้าฟ้าใหม่โน้นนะครับไป หกห้าก็คงจะยาวอาจจะยาวไปถึง โน่นนะครับพรเจริญเลยนะครับกับถนนสี่เลนนะ โอ้ถ้าถึงพรเจริญเมื่อไหร่โอ้ความเจริญรุ่งเรืองทีนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วครับในบึงกาฬเรา อันนี้เป็นเส้นทาง สองสองสอง บึงกาฬ พังโคนนะครับท่านผู้ชม ถนนสองสองสองบึงกาฬพังโคนนะครับ ตรงสะพานข้ามไปฝั่งประเทศฝั่งจังหวัดสกลนครที่ ท่ากกแดงแล้วข้ามไปคำตะกร้านะเขาก็กำลังทำเป็นขยายออกเป็นสี่เลนเหมือนกันครับท่านผู้ชม ขยายสะพาน ที่ข้ามน้ำสงครามนะนะบ่าวสมบัติไปเห็นแล้วนะครับเขากำลังขยายถนนขยายสะพานนะครับเป็นสะพานสี่เลนเลยนะครับพี่น้อง โอ้ทีนี้จากคำตะกร้ายาวเลยครับท่านผู้ชมเข้า มาพรเจริญพรเจริญศิวิไลศิวิไลก็ เข้าบึงกาฬ ใครอยากจะเข้าบึงกาฬก็ไปเที่ยวบึงกาฬใครอยากจะไปเที่ยวสะพานก็ไปตามเรื่องตามลายของใครของมันโอ้เมืองบึงกาฬคง มีแต่ที่ท่องเที่ยวนะครับท่านผู้ชมต่อไปนะครับ ครับวันนี้ก็มาถึง ท้ายอำเภอศรีวิไลแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะเข้าอำเภอศรีวิไลแล้วทีนี้นะครับ ครับนี่คือภาพล่าสุด ให้แฟนคลับได้ชมกันนะครับการ ก่อสร้างถนนสี่เลนนะครับบึงกาฬศรีวิไลศรีวิไลบึงกาฬให้กับแฟนคลับได้ดูได้ชมกัน นะครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมบัติด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้พบกับคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ ถึงแล้วครับศรีวิไลอำเภอศรีวิไลนะครับท่านผู้ชม